ไปกันต่อไม่รอแล้วนะครับตอนนี้เราเหลือเวลาอีกสิบหกวันเท่านั้นนะเราจะมาเริ่มเก็บรายละเอียดนะในส่วนต่างๆที่เราทำค้างคาของเมื่อวานไว้นะเช่นการฉาบปูนนะครับของในส่วนบ้านเทเลทับบี้นะว่าเมื่อวานเราได้ก่ออิฐขึ้นไปแล้วนะครับมันไม่สามารถจะฉาบได้นะครับต้องรอให้อิฐเขาแห้งก่อนนะฮะนี้น้องๆเด็กๆก็ช่วยๆกันทำครับมั่งไม่เป็นมั่งก็ต้องลองๆทำกันดูนะครับไม่งั้นเดี๋ยวงานจะช้านะครับทางด้านของบ้านใต้ดินของเรานะครับเราก็เริ่มปูกระเบื้องในส่วนของห้องครัวกันแล้วครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือในโซนของบันไดของเรานี่เองฮะยังไม่เสร็จเลยนะครับเขาทำอยู่คนเดียวนะฮะมันก็เลยช้านิดนึงนะครับก็อีกอย่างหนึ่งบันไดของเราก็เดินไม่ค่อยสะดวกด้วยนะครับมันก็เลยช้าเข้าไปใหญ่หันหลังกลับมาดูทางด้านของการปูกระเบื้องของเราสักนิดนึงนะครับเกตเห็นสีแดงๆนั่นไหมครับเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะฮะน่าจะเป็นโบผูกผมมั้งครับก็เห็นว่ามันสวยดีนะครับก็ลองซื้อมาใส่ดูฮะก็ดูตะมุตะมิดีเหมือนกันนะครับแต่ก็เสียดายนิดนึงนะครับมันใส่แล้วระดับมันไม่เท่ากันเท่าไหร่ถ้าใส่เป็นแนวแบบตรงๆก็น่าจะสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับทางด้านของการตัดกระเบื้องนะครับผมก็ได้ใช้เอ่อใช้พี่ไก่ในการตัดคือตอนนี้ก็เหลืออยู่คนเดียวนะครับไม่รู้จะใช้ใครแล้วนะครับพี่ไก่ก็เลยจัดการตัดให้นะฮะ
คราวนี้ นะฮะ ตอน ส่วน และ ลุง แล้ว หัน สัง ผม ส่วน ครับ
ได้ยินเสียงสั่นกันขนาดนี้ผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าผมใช้งานผิดประเภทไหมนะฮะนี่เป็นเครื่องสั่นนะครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใช้ถูกวิธีไหมนะฮะ
เครื่อง
เขาสามารถปรับระดับความสั่นได้แบบหลายๆระดับเลยเนาะอันนี้ผมซื้อมาจากแอปส้มนะครับไม่มียี่ห้อไม่มีอะไรเลยครับน่าจะเป็นแบรนด์ของจีนก็ถือว่าโชคดีนะครับมันใส่แบตของมาสรุได้นะครับไม่งั้นก็แบตเขาหมดไวฮะก็แนะนำแล้วกันนะครับสำหรับคนที่จะเอาไปใช้งานนะครับก็พยายามเอาไปใช้กับงานกระเบื้องดีกว่านะครับแล้วก็ตรงนี้ขอไม่บอกพิกัดแล้วกันนะฮะแต่ก็ถือว่าน่าใช้ครับทุ่นแรงไปได้อีกหลายอย่างเลยนะครับมาสรุเขาน่าจะทำด้วยเหมือนกันเนาะก็ปล่อยให้ด้านล่างเขาสั่นกันไปก่อนแล้วกันนะครับขอขึ้นมาดูด้านบนกันอีกสักนิดนึงนะที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้ครับก็คือแบบใครไม่เป็นก็ต้องมาหัดกันเป็นแล้วนะครับก็ทำทำไปแปะกันไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยให้ลุงเขามาแก้งานอีกรอบนึงนะเทเลทับบี้ของเรานะครับแปะด้านบนด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวาเลยเสร็จแล้วครับต่อมาเราก็จะมาแปะตรงทางเข้านะครับตอนแรกนะครับที่ผมซื้อหญ้าเทียมมาสองม้วนเนี่ยผมคิดว่ายังไงก็เหลือนะครับน่าจะพอเพียงกับพื้นรอบๆข้างนอกได้ด้วยนะครับผมสั่งมาประมาณห้าสิบเมตรนะฮะนี่ยังไม่เหลือเลยนะครับหมดเกลี้ยงเลยครับสรุปงานนี้ก็ต้องสั่งใหม่อีกแล้วนะครับไอ้สั่งอะผมไม่เท่าไหร่นะครับแต่สงสารคนส่งเขาครับมันหนักนะฮะคือมาส่งหญ้าเทียมเราทีไรนะครับก็ต้องเรียกลูกน้องไปช่วยกันยกนะบางทีมาส่งเนี่ยบางจังหวะลูกน้องผมไม่อยู่นะครับเรียบร้อยเลยฮะยกคนเดียวนี่หน้าแบบมองหน้าเลยพี่บอยอีกแล้วนะอะไรเงี้ยฮะและการปูของทางเข้าตรงนี้นะครับมันโค้งมันค่อนข้างจะปูยากเหมือนกันนะครับแล้วก็ดันลูกยิงตะปูของเราดันหมดอีกนะครับมันก็เลยจะช้านิดนึงเข้าไปอีกตอนนี้นะครับเรายิ่งเร่งก็ยิ่งช้าไม่รู้มันเป็นอะไรนะครับสำหรับวันนี้เนาะก็อย่างน้อยๆนะครับการปูกระเบื้องในส่วนของห้องครัวของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะแล้วเดี๋ยวก็จะทำการยึดชั้นวางของด้านล่างนะครับแล้วก็ในส่วนของห้องน้ำเดี๋ยวเราก็จะเริ่มปูกันเลยทีเดียวครับเบื้องในส่วนของห้องน้ำผมก็ใช้ลายเดียวกับห้องครัวเนี่ยแหละครับคือผมเองก็คิดไม่ออกแล้วเหมือนกันนะครับผมต้องเลือกลายแบบไหนอะไรแบบไหนเนาะเรื่องเลือกลายกระเบื้องความสวยความงามอะไรบอกเลยไม่ถนัดนะถ้าจะเอากันจริงๆตรงๆเลยก็ไม่ได้ถนัดอะไรสักอย่างขอย้อนกลับมาดูบ้านเทเลทับบี้กันอีกนิดนึงนะฮะตอนนี้น้องๆก็ทำกันเสร็จแล้วนะครับปืนยิงตะปูของเราลูกหมดนะครับน้องๆเขาก็เลยใช้น็อตขันเอาเลยเดี๋ยวเย็นนี้นะครับเราจะเคลียร์พื้นที่กันเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะปูกระเบื้องในส่วนของห้องน้ำทั้งหมดเลยนะครับนี้เราก็เลิกงานกันหนึ่งทุ่มทุกวันเลยนะครับเพราะเราต้องเร่งงานนะคนก็ทำการกันอย่างเต็มที่นะครับเหนื่อยล้ากันหมดเลยฮะเราต้องเร่งให้เสร็จนะครับภายในวันที่ยี่สิบนี้นะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะตอนนี้ก็ลุ้นอย่างเดียวนะครับว่าจะเสร็จทันไหมนะฮะอะไรนะครับบางสิ่งบางอย่างที่เราพอที่จะทำได้นะครับเราก็ต้องเร่งทำไปก่อนนะถ้าเราจะมานั่งรอกันนี่ผมไม่ไหวครับเดี๋ยวงานมันจะช้านะครับตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วและตกมาตอนเย็นนะครับก็มีพี่เขามาวัดพวกบันไดนะครับแล้วก็โซนของทางหน้าบ้านของบ้านใต้ดินนะเนาะจุดนี้นี่แหละครับที่ผมเคยบอกไว้ว่าผมจะทำเป็นเออเขาเรียกว่าอะไรนะทรายล้างนะครับผมเลือกทรายล้างแทนหญ้าเทียมนะครับผมอยากให้แบบว่ามันมีแบบอะไรแปลกๆใหม่ๆบ้างครับแบบหลายๆงานนะเราจะได้หาความรู้และมีความรู้ไปในหลายรูปแบบนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำทรายล้างกันนะครับ
แต่เนาะ ก็อย่าง เมื่อบ้าน ก็ นี่ นะครับ แต่ กระ แต่ ขอ ก็เดี๋ยว ช่วง แต่ ครับ นะครับ นะครับ ตรง ทำไม เรา ครับ